หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สามสอง สามสาม
น้องมาพักหน่อยมา พักหน่อยไป
สี่สาม สี่สี่ ห้าสี่ หกสี่ เจ็ดสี่ ห้าเจ็ด หกเจ็ด แปดหก เก้าหก สิบหก ถ้าพร้อมแล้วเสิร์ฟเลยไม่ต้องรอเสียงนกหวีด โอเค
ได้อยู่ได้อยู่
สิบเอ็ดหก สิบสอง ลงลงอ่าสิบสองหก สิบสามหก สิบสี่หก สิบสี่ เจ็ดสิบสี่ เสิร์ฟเลยพร้อมแล้วเสิร์ฟเลยไม่ต้องรอเสียงนกหวีด แปดสิบสี่ สิบห้าสิบสิบห้าแปดขอเวลานอกขอเวลานอก ไม่ถึงมาไม่ถึงอ่ะนะ เอามาเลยดิ เอาไม่ถึงมาใช่ไหมวะ เออ อีลองเปร่งมั้งถึง
มาได้ไหม
อ๋อ
อยากแค่สิ
เร็วเร็วเร็ว โอเคนะครับขอเวลานอกครึ่งสามสิบวินะครับกฎกติกามารยาทนะครับ อ่ะ เร็ว อ๋อปลักรุ่นเลยปลักรุ่นเลย เออ อ๋อพร้อมไหมพร้อมไหม พร้อมยังพร้อมยัง มาในสนามกันต่อลูกนี้หยอดเบาๆโอ้โห หยอดได้แรงออกจริงๆนะครับครูรินสกอร์เท่าไหร่แล้วเก้าสิบห้านะครับเกือบร้อยแล้วสกอร์ เล่นกันยังไงนะครับคะแนนเกือบเก้าร้อยนะครับเก้าต่อสิบเก้า สิบห้านะครับ เดอะแรงเสิร์ฟแล้วก็หัวดินไฟจังหวะสามยอดเบาๆยังได้อยู่สำหรับเดอะแรงคงลูกลูกนี้โอ้โหติดเน็ตนะครับ สิบหกต่อเก้าหัวดินไฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟ อ่ะเอาทันโอเค หัวดินไฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟเดอะแรงรับจังหวะสามลูกนี้ตบเบาๆยังได้อยู่สำหรับหัวดินไฟตบ โอ้โหลูกนี้ทุ่มสุดตัวนะครับสำหรับเดอะแรงแต่ว่าไม่ทันสิบเจ็ดต่อเก้า หัวดินไฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ยังโอ้โหลูกนี้รับฉลับไป เอาละครับสิบแปดต่อเก้าหนึ่งช่วงตัวสำหรับหัวดินไฟนำอยู่ หัวดินไฟเสิร์ฟยังได้อยู่สำหรับเดอะแรงลูกนี่ตบโอ้โหรับสลับออกไปหัวดินไฟ สิบต่อสิบแปดนะครับ จะกลับมาได้หรือไม่สำหรับเดอะแรง โดยการนำทัพของคูริน สิบต่อสิบแปดเดอะแรงเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมาแล้วมาที่หัวดินไฟลูกนี้จังหวะสามโอ้โหตบติดเน็ตนะครับลูกนี้สิบเอ็ด ต่อสิบแปดนะครับเริ่มตามมาแล้วนะครับสำหรับเดอะแรง นัดนี้จะผ่านไปได้หรือไม่ลูกนี้โอ้โห รับ กระชอกลงในสิบสองต่อสิบแปด จังได้อยู่สำหรับหัวดินไฟจังหวะสามยอดบ้าโอ้โห มันติดเด่นนะครับเอาละครับสิบสามสิบแปดห้าคะแนนเท่านั้น สำหรับเดอะแรงจะทันได้หรือไม่โอ้โห อยากว่าแล้วครับแรงเริ่มหมดสิบเก้าสิบสามหัวดินไฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟ มาที่หัวดินไฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟสิบเก้าสิบสาม อีกหกคะแนนสำหรับหัวดินไฟ มาที่เดอะแรงขึ้นลูกนี้โห ทัชบอลออกไปเอาละครับมาที่เดอะแรงกันต่อสิบสี่สิบเก้าห้าคะแนนจะทันหรือไม่ เริ่มสนุกสนานกันจริงๆนะครับสำหรับเดอะแรงกองเชียร์เยอะแยะลูกนี้โหแรงไปหน่อยนะครับ ออกไปยี่สิบต่อสิบสี่นะครับหัวดินไฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟเบาๆมาที่เดอะแรงตบลูกนี้โห อยู่ข้างบนนี่มันได้แรงออกนะครับลองขึ้นมาแล <laughs> เอาละครับยี่สิบหนึ่งต่อสิบสี่หัวดินไฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟ เสิร์ฟมาแล้วจางได้อยู่ไม่เดอะแรงโอ้โห ตกฝั่งดินจริงๆว่ายังไงครับลูกนี้ กรรมการว่ายังไงออกหรือไม่ ออกนะครับ อ่าลูกบอลนะครับลูกบอล ออกนะครับลูกเมื่อกี้ยี่สิบสองสิบสี่ หัวดินไฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟ มาที่เดอะแรงตบจากด้านหลังโอ้โหสุดยอดจริงๆนะภูริน ตบจากด้านหลังนี่สามารถกระโดดได้นะครับจากจังหวะหลังสิบห้า ยี่สิบสองนะครับเจ็ดคะแนนสำหรับเดอะแรงจะทันได้หรือไม่เดอะแรงเป็นฝ่ายเสิร์ฟโอ้โหเสิร์ฟได้ดีมาที่ หัวดินไฟหยอดไปด้านหลังยังได้อยู่สำหรับเดอะแรงตบลูกนี้โอ้ยเอาละครับอีกครั้งหนึ่งเดอะแรงจังหวะสองจังหวะสามตบลูกนี้โอ้ลูกนี้ ตะโดดบอลไหมครับ โดนไหมครับอ้าวโดนนะครับโดนโดน เอานะครับก็ เดี๋ยวค่อยเราไปแลกคืนนี้นะครับว่าจะโดนหรือไม่โดน อ้าวก็ว่ากันเดือดแรงกันต่อนะครับถือว่าเป็นทีมน้องใหม่ ลูกนี้ โอ้โหรับฉลับออกหลังไป ยี่สิบสามต่อสิบหกนะครับอ้าวลูกบอลนะครับลูกบอล มาในสนามกันต่อ ยี่สิบสามต่อสิบหก หัวดินไฟเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ลูกนี้โอ้โหตบ สลับออกไปทัชบอลออกไปนะครับก็สิบแปดต่อยี่สิบ สิบเจ็ดต่อยี่สิบสามนะครับลองอ่านผิดแสดงว่ามีคนสนใจสิบเจ็ดต่อยี่สิบสามหัวเดี๋ยวแรงเป็นฝ่ายเสิร์ฟหัวดินไฟตบลูกนี้โอ้โห ตบได้สวยงามมากนะครับสำหรับหัวดินไฟยี่สิบสี่ต่อสิบเจ็ด One point one ซิกเลต ลูกนี้เสิร์ฟได้ดีแต่เดอะแรงยังได้อยู่ไหมจังหวะสามยอดเบาๆโอ้โหยอดได้สวยนะครับสำหรับปูรินสิบแปดยี่สิบสี่ One point เหมือนเดิม ยังได้อยู่สำหรับหัวดินไฟจะปิดเกมได้หรือไม่ลูกนี้ออกหลังไปเอาละครับสิบเก้าต่อยี่สิบสี่ มาที่ เดอะแรงเสิร์ฟ หัวดินไฟลูกนี้ยอดโอ้โห ยี่สิบต่อยี่สิบสี่สี่คะแนนสำหรับเดอะแรงจะทันได้หรือไม่หนึ่งคะแนนสำหรับหัวดินไฟ One point one ช็อกโกแลต มาที่หัวดินไฟจะปิดเกมได้หรือไม่โอ้โหลูกนี้ตกออกไปเอาละครับเป็นแรงใจสำหรับ เดอะแรงยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสี่ หวานพอยเหมือนเดิมโอ้โห ปิดด้วยลูกเสิร์ฟนะครับยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้านะครับ